สวัสดีครับ วันนี้รายการ Six Form Review Toy จะมารีวิวของ rare แต่ยัง rare ไม่มาก นั่นก็คือ โบไบโอเลตของโกไคเจอร์สีเงิน อ้าว นี่ก็เป็น Ranger Key ที่เขาแถมมาคือโกไคเจอร์ ชิงเคเจอร์ แล้วก็โกออนเจอร์ ส่วนนี้เป็น Ranger Key ที่ซื้อมา โกโกไฟ งั้นขอไว้นี่ละกัน แล้วก็คิงเกอร์แมน โจเรเจอร์เขาแถมมากับกระบองโกไคซิลเวอร์ครับ อาบาเรเจอร์ ไดเรนเจอร์ โบเคนเจอร์ เกคิเรนเจอร์ โกบัตเตอร์เป็นกระสปองนะฮะ โกบัตเยลโล่อ่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นซีดีที่เอามาประดับฉาก วันนี้อาจจะเห็นว่าแปลกตาไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร อ่ะ นี่จะเป็นตัวโบไบโอเลตครับ สวิตช์เปิดอยู่ตรงนี้ทำการเปิดสวิตช์เลยครับ อ่ะ พอเราเปิดขึ้นมาตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี จะมีแค่ตรงนี้ ส่วนนี้ก็จะกางออกได้ อ่ะ เราจะเริ่มที่ตัวแรกโกไคเจอร์ครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างชอบนิดหน่อย อย่างที่เคยบอกไว้ว่าผมใช้มือถือถ่าย ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เท่าไหร่หรอก โกไคเชน มันจะกางออกได้นะฮะ อ่ะ ผมขอทำนี่จะเป็นสัญลักษณ์โกไคเจอร์ อ่ะ ขอทำเป็นกุญแจไว้ อ่ะ ฮุบ และตามด้วยชิงเคนเจอร์แล้วกัน โกไคเชน อ่ะ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ชิงเคนเจอร์ครับ โกไคเชน นี่ครับ อืม ขอต่อไปเป็นเกคิแล้วกันนะฮะ โกไคเชน ต่อไปขอตัวมั่วๆครับ ไดเรนเจอร์แล้วกัน ลืมผม โกไคเชน ตัวนี้ผมจะขอเป็นเอาไว้เป็นตัวสุดท้ายนะฮะ อืม โกไคเชน โอเคครับ โกไคเชน อืม อ่ะ หุบก่อน คิงเกอร์แมน โกไคเชน นี่ครับ โบเคนเจอร์ อ่ะ ดากอนเรนเจอร์ครับ ในโจเรนเจอร์ อ่ะ เรามาดูกัน
เบอร์นี่วอนดีน วิศวกรที่เก่งที่สุดของเลโก้ ฮัลโหล ไงเออ
โกไคเชน
ผม
คุณปีเตอร์ทาวเวอร์เขาเป็นคนที่เก่งที่สุดของเลโก้
พวกเขารู้จักคุณครับ ทุกคนรู้จักคุณดี แล้วผมล่ะ ทุกคนรู้จักผมไหม เนี่ย ทีมของคุณ ว้าว น่าทึ่งดีนะ แต่ผมฉายเดี่ยว
ความสามารถของ เอ้ยไม่ใช่ดิ คุณสมบัติพิเศษของมันคือ จะมีเสียงแปลงร่างแบบของโกไคเจอร์ แต่นี้จะเป็นเสียงแปลงร่างของไอ้นี่เลย เรามาลองดูกัน
เพราะว่าอะไร เพราะเขาไม่ได้ระเบิดตึกในเมืองในภารกิจก่อน
โกไคเชน
และฉันดู พวกคุณเป็นอะไรไปกันเนี่ยฮะคุณลืมภารกิจของเลโก้แล้วเหรอคุณลืมแล้วเหรอว่าองค์กรนี่เป็นตัวแทนของอะไร
ก็เป็นการช่วยเหลือ
ยังไม่แน่ เสียงมัน งั้นเอาใหม่แล้วกัน โกไคเชน
ทำสิ่งที่ต้องทำไม่ว่าเป็นที่ไหน แล้วเราทำได้ยังไง เราสร้างด้วยกันและกัน เป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้จากพ่อคุณอ๋อฟังดูเหมือนพ่อ
โอเค
พ่อพูดเป็นคำคมเสมอ ผมเรียกคุณมาเพราะเรามีปัญหาที่ลา
และไอที่คุณเห็นติดหลังเนี่ยเป็น The Movie ยกเว้น Go Buster Go Buster จะเป็น ซีรีส์อ่ะมาดู The Movie อันแรกนี่คือ ตำรวจอวกาศเกียร์บัน The Movie จะมีตัวนี้เป็นเกคิตัวนี้เป็นเนี่ยเนี่ยไอคนเนี้ย ผมก็ไม่รู้จักชื่อหรอกอ่ะแล้วนี่เป็น อันนี้ผมว่าผมชอบนะ เกียร์บันมาทักโกไคเจอร์ หุ่นยนต์อะไรเงี้ยเท่ดีเหมือนกัน โอเคนะ นี่ นี่ โกบัสเตอร์ตอนที่แปด Red Buster Yellow Buster Blue Buster ตอนที่แปดโกบัสเตอร์ การรีวิวโกไค โบไบโอเลตของแรพร้อมกับเรนเจอร์คี ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ